คริส สมอลลิ่งนะครับคือกองหลังที่ราสมุสฮอยลุนบอกว่าผ่านยากมากที่สุดครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ล่าสุดครับราสมุสฮอยลุนนะครับว่าที่กองหน้าคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไปให้สัมภาษณ์กับทางตุตโตสปอร์ตว่า กองหลังที่เขาเคยเผชิญหน้ามาทั้งหมดนะครับคนที่ผ่านยากมากที่สุดนั่นก็คือคนนี้นะครับคริส สมอลลิ่งนะครับ โดยฮอยลุนก็บอกนะครับว่าคริส สมอลลิ่งจากโรม่านะครับเป็นกองหลังที่สร้างปัญหาให้กับผมมากที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผมเคยเผชิญหน้ามา เขาเป็นกองหลังที่ชาญฉลาดมากๆรวดเร็วว่องไวและมีพละกำลังที่แข็งแกร่งสุดๆผมพยายามเอาชนะเขาด้วยการใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายเข้าต่อสู้แต่ยากที่จะเอาชนะเขา สักวันหนึ่งผมจะต้องหาทางเอาชนะเขาให้ได้ และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของทางราสมุสฮอยลุนนะครับที่ได้สัมภาษณ์ไว้กับทางตุ๊ตโตสปอร์ตที่บอกว่ากองหลังที่เขาผ่านยากมากที่สุดเท่าที่เขาเผชิญหน้ามาเลยครับก็คือทางคริส สมอลลิ่งคนนี้นี่เลยครับ สำหรับราสมุสฮอยลุนนะครับปัจจุบันนี้เขาอายุ 20 ปีนะครับเป็นกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กและตอนนี้นะครับลงเล่นให้กับอตาลันตาไปทั้งหมด 42 นัดทุกรายการยิงประตูไปทั้งหมด 16 ประตูด้วยกันครับ ซึ่งในเวลานี้นะครับก็มีการรายงานจากหลายๆสื่อนะครับบอกว่าทางราสมุสฮอยลุนครับได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ขั้นตอนเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือการตกลงค่าตัวของเขานะครับกับทางฝั่งของอตาลันตาว่าจะเป็นอย่างไรครับจะจบลงที่สักประมาณเท่าไหร่ครับแต่ตามข่าวก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณ50ล้านปอนด์ด้วยกันครับก็ถือว่ามีโอกาสสูงมากๆเหมือนกันครับที่ราสมุสฮอยลุนนะครับจะได้มีโอกาสสวมเสื้อของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเก่าของทางคริส สมอลลิ่งเลยครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนครับกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นแหละครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นแหละครับมีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้นะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับทางราสมุสฮอยลุนนะครับว่าที่กองหน้าคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีการออกมาพูดถึงคริส สมอลลิ่งแบบนี้ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ